ปริศนามรณะ บทที่สี่ ธันวา และมังกรมาถึงที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลที่ปู่ของตนเป็นเจ้าของอยู่เอาเมื่อยามดึกสงัด พยาบาลหลายคนที่รับหน้าที่อยู่เวรกลางคืนต่างทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความขยันขันแข็งอ้าวนั่นหมอมังกรนี่นา ท่านมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนกันน่ะ ปกติแล้วท่านจะอยู่เวรกลางวันนี่นา หรือว่ามีใครจะมาทำฟันกับท่าน หรือเปล่านางพยาบาลร่างอวบหันไปพูดกับเพื่อนร่างบางที่กำลังนั่งจดข้อมูลของคนไข้ลงในสมุดปกแข็งอยู่ด้วยน้ำเสียงที่ไม่เบานักแล้วหล่อนจะสงสัยเรื่องของเจ้านายไปทำไมกัน เสียงของคนที่นั่งเขียนรายงานอยู่หันมาถามด้วยความเบื่อหน่ายก็ไม่มีอะไรหรอกยุพา ฉันก็แค่อยากรู้ก็เท่านั้นเองหากหล่อนอยากรู้แล้วล่ะก็ ฉันแนะนำให้หล่อนไปถามคุณหมอเองเลยแล้วกันหล่อนจะได้รู้เรื่องราวอย่างละเอียดพร้อมกับถูกไล่ออกไปจากโรงพยาบาลนี้แล้วไปหางานใหม่เอาในวันรุ่งขึ้นนี่แกจะบ้าหรือยุพา แนะนำอะไรบ้าๆใครจะกล้าไปถามคุณหมอหลักกำลังคุยอะไรกันอยู่หรือครับ คุณพยาบาลทั้งสองเสียงของมังกรทำให้สองสาวที่กำลังพูดคุยกันต้องเงียบเสียงลงทันทีอะอะอะ เออ มามามาไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณหมอเสียงของชิดชนกนางพยาบาลร่างอวบอึกอักตอบเกือบจะไม่เป็นภาษาไม่มีอะไรก็แล้วไปครับ ผมนึกว่าพวกคุณทั้งสองคนกำลังสงสัยผมอยู่มังกรพูดเพราะเขาพอจะเดาความคิดของชิดชนกออกว่าหล่อนกำลังคิดอะไรอยู่แหมใครจะกล้าสงสัยคุณหมอใหญ่กันล่ะคะ ขืนสงสัยแล้วล่ะก็พวกเรามีหวังโดนไล่ออกแน่นอนเลยยุพาพูดเพื่อเอาใจคุณหมอหนุ่มใครจะกล้าไล่คุณออกล่ะครับคนสวย ขืนผมไล่คุณออกจริงๆ หากคุณเปลี่ยนใจไม่แต่งงานกับผมผมก็แย่นะสิครับมังกรพูดพร้อมกับยิ้มหวานให้กับนางพยาบาลร่างบางตรงหน้านี่สองคนน่ะจะจีบกันอีกนานไหมหากว่าจะจีบกันต่อพี่จะได้ไปทำธุระของพี่คนเดียวอ้าวพี่ทันมากับมังกรด้วยเหรือคะทำไมเมื่อกี้ยุพาถึงมองไม่เห็นพี่ล่ะคะพี่เพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้เองจะยุพาธันวาตอบก่อนจะหันไปถามแฝดผู้น้องของตนว่าเราจะไปกันได้หรือยังมังกรเดี๋ยวมันจะสายเกินแก้นะทั้งสองคนจะไปไหนกันหรอคะยุพาหันมาถามสองหนุ่มด้วยความสงสัยเราจะไปที่ห้องเก็บศพของเสี่ยปิยะน่ะ ผมกับพี่ทันคิดว่าเสี่ยปิยะยังไม่ตายที่เขาไม่หายใจอาจจะเป็นเพราะวิญญาณของเขาหาทางกลับเข้าร่างไม่เจอก็ได้มังกรเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคนรักของเขาฟังไปค่ะงานยุพาจะพาทั้งสองคนไปเอง เพราะตอนนี้นายแพ้วน่าจะกลับไปนอนที่บ้านพักแล้วหากพี่จะพิสูจน์ว่าเสี่ยปิยะตายหรือไม่เราก็ต้องทำโดยที่ไม่ให้ใครรับรู้แค่ยุพาบอกก่อนจะลุกจากโต๊ะทำงานของตัวเองแล้วเดินนำทั้งสองหนุ่มไปทันทีชิดชนกผมฝากคุณทำงานแทนยุพาสักสองชั่วโมงนะครับพอดีผมกับยุพาเรามีเรื่องที่ต้องทำนิดหน่อย หากธุระของพวกเราเสร็จแล้วเราจะรีบกลับมานะครับธันวาหันมาบอกกับพยาบาลร่างอวบแล้วรีบเดินตามทั้งสองคนไปทันทีถึงแล้วค่ะพี่มังกร ห้องที่ใช้เก็บร่างของเสี่ยปิยะ ยุพาหันมาบอกกับคนรักก่อนจะใช้มือของตนค่อยๆผลักประตูห้องที่เปิดเครื่องปรับอากาศเอาไว้เย็นเฉียบเข้าไปอย่างรวดเร็วในห้องนี้มีศพของใครบ้าง คนที่ถามทำลายความเงียบคือธันวานั่นเองไม่มีร่างของใครหรอกครับพี่ทันมีก็แค่ร่างของเสี่ยปิยะคนเดียวค่ะ ทุกๆวันเวลาเช้าจะมีคนที่บ้านของเสี่ยปิยะผลัดกันมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและทำความสะอาดร่างของเสี่ยปิยะแค่ยุพาเล่าสิ่งที่หล่อนเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันให้กับชายหนุ่มทั้งสองฟังเปิดไฟไหมคะ ยุพาหันมาถามโดยไม่เจาะจงว่าถามใครคนใดคนหนึ่งเปิดก็ได้จ้ะ ธันวาตอบว่าที่น้องสะใภ้ด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยยุพายกมือของตนเองโบกไปข้างหน้าเบาๆสองสามครั้งทันใดนั้นไฟสีขาวสว่างก็ขับไล่ความมืดภายในห้องออกไปจนหมดแน่ใจนะยุพาว่านายแพ้วผู้ดูแลห้องของเสี่ยปิยะจะมองไม่เห็นแสงไฟในห้องนี้นะมังกรถามด้วยความไม่แน่ใจ แน่ใจสิคะพี่มังกร เพราะห้องนี้นะกระจกมันเป็นกระจกทึบแสงคนข้างนอกไม่มีใครมองเห็นหรอกครับพี่ทันพี่มองเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ มังกรหันมาถามแฝดผู้พี่ที่ยืนหลับตานิ่งอยู่ข้างๆด้วยความอยากรู้เสี่ยปิยะยังไม่ตายเราต้องช่วยเขาธันวาตอบแฝดผู้น้องด้วยน้ำเสียงที่เลื่อนลอยช่วยหรือครับเราจะช่วยเขายังไงมังกรสงสัย พี่จะช่วยเอาอาคมออกจากร่างของเขาแล้วหลังจากนั้นพี่จะเรียกวิญญาณของเขาให้กลับเข้าร่างพี่ทันหมายความว่าเสี่ยปิยะโดนสั่งเก็บด้วยอาคมอย่างนั้นใช่หรือเปล่ามังกรยังคงถามข้อสงสัยของตนอย่างไม่ลดละใช่เสี่ยปิยะโดนสั่งเก็บด้วยอาคมสั่งตายแต่ดวงของเขายังไม่ถึงที่ตาย อาคมนั่นมันเลยทำได้เพียงให้วิญญาณของเขาออกจากร่างไปก็เท่านั้นธันวาตอบน้องชายแล้วพูดต่อว่า ยุพาในห้องนี้มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลบ้างหรือเปล่าถ้ามีก็ช่วยเตรียมเอาไว้ให้พร้อมด้วยนะส่วนนายมังกรนายช่วยเตรียมโจ๊กร้อนๆหรือนมอุ่นๆเอาไว้ให้พร้อมเวลาเสียหน้าเลือดคนนี้ฟื้นขึ้นมาเราจะได้ให้เขากิน ธันวาสั่งทั้งสองคนเสร็จแล้วเขาก็ใช้มือของตนวางลงบนหน้าอกของร่างที่ไร้ลมหายใจของเสี่ยปิยะแล้วเขาก็หลับตานิ่งพร้อมทั้งค่อยผ่อนลมหายใจเข้าออกช้าๆสม่ำเสมอจิตของธันวาดำดิ่งไปเรื่อยๆ จิตที่สงบนิ่งของเขาวิ่งวนไปตามเส้นเลือดน้อยใหญ่วิ่งไปตามหัวใจ ปอด ตับ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ วิ่งไปที่หู วิ่งไปที่ตา วิ่งไปที่กะโหลกศีรษะ วิ่งไปอย่างไม่หยุดยั้ง สุดท้ายจิตของเขาวิ่งลงไปเรื่อยๆจนถึงปลายนิ้วเท้าทั้งสิบจากนั้นจึงค่อยๆถอนจิตออกมาจากร่างที่เปรียบเสมือนสนามออกกำลังกายของเขาอย่างช้าๆเป็นยังไงบ้างคะพี่ทันสำเร็จไหมคะ ยุพาถามทันทีเมื่อเห็นธันวาลืมตาขึ้นสำเร็จแล้วยุพาธันวาตอบสั้นๆก่อนจะพูดต่อไปว่ายุพาช่วยปั๊มหัวใจให้เขาหน่อยสิได้ค่ะพี่ทัน ว่าที่น้องสะใภ้ตอบรับก่อนจะลงมือปั๊มหัวใจร่างที่นอนอยู่ตรงหน้าทันทีฟื้นแล้วค่ะพี่ทัน เสี่ยปิยะฟื้นแล้วค่ะ ยุพาพูดด้วยความดีใจก่อนจะจัดแจงเครื่องมือเพื่อทำการรักษาผู้ที่ตื่นฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องรอให้ธันวาหรือมังกรออกคำสั่งถ้าพรุ่งนี้เสี่ยปิยะรู้สึกตัวสามารถพูดคุยกับเราได้เราก็น่าจะย้ายเขาออกไปทำการรักษาที่ห้องข้างนอกนะคะพี่ทัน เพราะที่นั่นมีพยาบาลแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่าที่ในห้องนี้ยุพาพูดออกไปตามความคิดของตนเอง ไม่ได้เราจะย้ายเขาออกไปไม่ได้ เพราะหากย้ายเขาออกไปแล้วล่ะก็ คนที่สั่งฆ่าเขาจะต้องรู้ว่าเขายังไม่ตายอย่างแน่นอนหากมันรู้ว่าอาคมที่มันส่งมาทำอะไรเสียหน้าเลือดไม่ได้แล้วล่ะก็พี่คิดว่ามันจะต้องส่งอาคมแบบอื่นมาเล่นงานเสียปิยาหน้าเลือดอีกอย่างแน่นอน ตอนนี้เราต้องให้เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน และพี่ก็ไม่เห็นว่าที่ไหนจะปลอดภัยเท่าที่นี่อีกแล้วส่วนเรื่องเครื่องมือที่เราจะต้องใช้พรุ่งนี้พี่จะสั่งให้คนของมังกรเอามาไว้ที่นี่ก็แล้วกันนะธันวาอธิบายถึงเรื่องที่เขากังวลให้กับยุพาฟังอย่างรวดเร็วและรวบรัดแล้วเรื่องพยาบาลหรือหมอที่ต้องรักษาเสียปิยาหลักค่ะพี่ทันจะเอายังไงเรื่องหมอไม่ต้องเป็นห่วง เพราะก่อนที่พี่กับมังกรจะมาที่นี่พี่ได้คุยกับมังกรแล้วว่าหากเสียปิยาหน้าเลือดฟื้นขึ้นมาจริงมาจริงมังกรจะเป็นคนรักษาเสียปิยะด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องพยาบาลที่จะต้องมาดูแลไอเสียหน้าเลือดคนนี้ พี่คงต้องให้ยุพาเป็นคนดูแลแล้วล่ะธันวาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกับพูดคุยเรื่องทั่วๆไปหรือเรื่องดินฟ้าอากาศธรรมดาธรรมดาเขาไม่ได้วิตกทุกข์ร้อนอะไรมากนัก เอาไงก็เอากันค่ะเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่นายุพาจะว่าอะไรได้ล่ะคะ ยุพาพูดยิ้มยิ้มก่อนจะชวนทุกคนออกจากห้องไปเพื่อวางแผนเตรียมรับมือกับวันพรุ่งนี้ต่อไป